ชาวเกาะปันหยีแจงดราม่าคลิปพี่จองคัลแลน เจอค่าของที่ระลึกค่าเรือและค่าอาหารแพง ต้องบอกว่าเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงในขณะนี้นะคะ เมื่อแฟนๆค่ะดูคลิปล่าสุดของพี่จองคัลแลน ยูทูบเบอร์หนุ่มชาวเกาหลีใต้ ที่ได้ไปเที่ยวเกาะปันหยีจังหวัดพังงา และออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งเรื่องค่าเรือ ค่าของที่ระลึกแล้วก็ค่าที่พักบอกว่าแพงเกินไปหรือเปล่า จนเป็นกระแสสุดฮอตนะคะ สร้างความเสียหายให้กับชาวเกาะปันหยี และบรรยากาศการท่องเที่ยวจังหวัดพังงาค่ะ ล่าสุดนะคะ นางยาวารอประสานพันธ์เจ้าของร้านอาหารปันหยีซีฟู้ดก็ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ โดยบอกว่าทางร้านเนี่ยมีการแจ้งราคาไว้แล้วทั้งแบบบุฟเฟ่ต์และแบบตามสั่ง ในส่วนของปลาแพงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าลูกค้าสั่งปลาเป็นๆที่อยู่ในกระชัง ขึ้นมาปรุงอาหารก็ทำให้มีราคาสูง และยืนยันว่าทางร้านไม่ได้มีการบวกเพิ่มกับลูกค้าแต่อย่างใดค่ะ ขณะที่ร้านขายของฝากนะคะ ก็เป็นงานฝีมือซึ่งแต่ละร้านเขาก็จะตั้งราคากันเองอยู่แล้ว และก็มีอยู่หลายร้านด้วย ซึ่งผู้ซื้อและผู้ขายก็จะต่อรองราคากันจนกว่าจะพอใจค่ะ ทางด้านนายประสิทธิ์เหมมินนะคะ รองนายกอบตเกาะปันหยี ก็ได้ลงไปตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็พบว่าในเรื่องของค่าเรือ 1,000 บาทนั้น เป็นการเหมาเรือไปส่งแล้วก็ไปรับกลับอีกวันหนึ่ง ซึ่งนี่ก็เป็นราคาปกติของทางราชการที่ตั้งเอาไว้ด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องการขายของฝากจากหอยมุกนั้นนะคะ จากการสอบถามคนขายเนี่ยเขาบอกว่าคนซื้อเนี่ยเลือกซื้อ 2 ชิ้นในราคา 800 บาท และอยากจะได้ของแถม จึงเพิ่มสร้อยข้อมืออีก 1 ชิ้น รวมราคา 1,100 บาท แล้วก็ลดให้อีก 100 บาท ก็เท่ากับว่าต้องจ่าย 1,000 บาท ซึ่งก็ไม่ได้มีการยัดเยียดขายแต่อย่างใดค่ะ